สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่น้องมาร์กนะครับ น้องมาร์ก <laughs> หรือว่า วาย เอ็น สิบห้า Generation สิบ นะครับ วาย เอ็น สิบห้า เอส เค สองร้อย ขีดสิบ โกเบโก ขุดคลองครับ ขุดคลองส่งน้ำ เข้าบ่อใหญ่เพื่อทำประปาหมู่บ้าน เวลาน้ำฝนมาก็จะไหลมาตรงนี้ครับ ไม่ใช่น้ำฝน สวัสดีครับป๋า <laughs> โอ้ เฮียมาครับเฮีย เฮียเจ้าของมาร์คเทน มืดตึ๊บพี่น้องดูมืดนะครับมาแล้วโอ้ย หนีละมั้ง จัดเต็มครับ แกะกล่องมาได้สี่ร้อย ชั่วโมงโอ้ยังไม่ถึงสองเดือนนี่นี่ ยังสดสดร้อนร้อนซิ่งซิ่งอยู่ครับ อึ๊บ โอ้ ขี้ตมหลายดิ นี่ครับ เอ๊จริงๆโอ้แกเปิดแกเปิดลึกครับ เปิดได้สวยทีเดียว อ่ะ อุ้มให้ดูครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร เบียดเบียดสองตันแล้วครับ ไอ้เหี้ย
ยังไม่เคยใช้ตัว H แม้แต่วันเดียว
อ๋อ
จะลองใช้ดู
อะ จัดหน่อยมั้ง จัดฟาสให้หน่อยนะ
ปั๊ม เค ห้า
โอเค ห้าวิถามแล้วนะ
เค ห้า บี
โอเค ห้าวิอ่ะ สรุป เค ห้า วี ครับ <laughs> เอาเดี๋ยวปรับปรับ เดี๋ยวผมจะปรับตัวนี้เป็นโหมด Eco ครับนะ เดี๋ยวจะให้คนขับปรับ H นะ แกอัด <laughs> เข้าใจไหมเข้าใจไหมนะสัญลักษณ์ <laughs> บอกจัดเต็มสูบสักห้านาทีเลยดิ เดี๋ยวพี่น้องจะได้ชมครับ ว่าเปิดโหมด H นะครับ หรือว่าโหมด High โอ้ยฝนสิมาแล้วเฮียเอ้ย ตัวไผ่ตัวมันเด้ มืดตึ๊บแล้วพี่น้องเอ้ย พายุเข้าครับ เอ๊ะพายุชื่ออะไรนะ อีอะไร
สิ้น สิ้นลากูอะไร
โอ้ <laughs> ซินลากู <laughs> อ่ะแม่ชื่อดีอะซินลากู กินข้าวยังเฮีย เรียบร้อยนะ ตัวนี้ใช้ อ่ะเดี๋ยวจะให้ ลูกพี่เขาปรับหมวดเฮดนะครับ เราดูการทำงานแบบเต็มสูบเลย หมายถึงว่าจัดเต็มครับจัดเต็ม ถ้าหมวด eco นี่ประหยัด อ่ะ เร่งนะพี่น้องนะ อ้าว ร้อย วันละร้อยลิตรอะ ผมว่าร้อยห้าสิบหรอ ไม่ถึง ร้อย เติมเต็มถัง เติมเต็มถังบอก โอเค <laughs> อ่ะ โอ้ เจอคุณทวด อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนครับโอ้ไปแซะดินก่อน เดี๋ยวแกจะมาจัดเต็มให้ดูครับ ดูว่าใช้หมวดเฮด เร็วขนาดไหนเจ้า มาร์คเทนครับ อ่ะ เดี๋ยวดูหมวดเฮดนะครับพี่น้องสตาร์ทแล้วครับ นี่ครับ โอ้ เจออย่างนี้ชอบแล้วครับดินอ่อนๆ ร่วนร่วนซุยซุยหน้าดินนี้จัดเต็มครับ เค ห้า วี นี่ครับ นี่เป็นหมวดเฮดนะ ขอเวลาห้านาทีครับลูกพี่จัดเลย ยี่สิบเอ็ดตันฮีโน่ เจ โอ ห้า อี ขีด ที จี หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้านะครับวัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที โอ้ เร็วใช้ได้ทีเดียวครับ โอ้เร็วกว่าเดิมเฮีย
สองสองวันน่าจะสองร้อยลิตรเศษ
อ๋อประมาณ
เติมสอง
ประมาณประมาณ
ประมาณสองร้อยยี่สิบ
ประมาณ
สองร้อยยี่สิบ
สองสองยี่
สองยี่สอง
แปดแปดชั่วโมงนะ
โอ้มันปีเก้า
เก้าเนี่ย
วัน เร็วขึ้นมาก
เร็วขึ้นเยอะเลยครับ เสียงปั๊มก็จะเหมือนจะปั่นแรงกันนั่นเนี่ย <laughs> เสียงอู้อุ๊กเลยพี่น้อง นี่ใช้เต็มสูบนะครับลองใช้ดู
แต่ดินเหนียวชิบหายดินเหนียวหนืด
อืม สองเม็ดแรกไม่เป็นไร แต่ชั้นล่างนี่เหนียวหนืดครับ
เหนียวหนืดมากเหนียวหนืด
เหนียว ครับ เปลี่ยนแขวจากเทียแล้วเนี่ย
บ่
วอด <laughs> เอาแขวแหลมๆมาด้วยป๋า <laughs> เอา <laughs> เปลี่ยนฟันนะพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ อ่ะใช้หมวดเฮดให้ดู เราดูว่า โอ้แรงของเขาจริงครับ เร็วดีครับเร็วดี ขนาดยี่สิบเอ็ดตันนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้หมวด H ก็จะ เปลืองเชื้อเพลิงหน่อยนะครับแต่ใช้หมวด Eco ก็จะประหยัด หมวด H นะ H ที่แปลว่า น่าจะ High นะ High ที่แปลว่าสูงบ่ เยอะเต็มกำลังนะครับ โอ้ ก็ถือว่าเร็วดีครับ เค ห้า วี ขับเคลื่อนโดย เจ โอ ห้า อี ที จี ครับ Hino สี่สูบเทอร์โบของมันเร็ว จัดจ้านทีเดียวครับ ก็ถือว่าวัดกำลังกันดูครับ <laughs> ปกติแล้ว เจ้าเฟอร์ หรือว่า driver ก็ แกใช้แต่หมวด E ครับ อ่าร้อยกว่าลิตรนะครับร้อยกว่าลิตรวันหนึ่ง เลยเฮียให้จัดหมวด H หน่อยว่าเป็นจังได มันแห้งดีบ่ ศูนย์จุดเก้าสามลูกบาศก์เมตรนะพงกี บูมามก็เสริมแผ่นเหล็กพิเศษสามแฉกสวยดีครับเนาะสีนี่นี่ครับ ลอง อ้าว สี่ล้าน ต้นๆนะครับหรือว่าสี่ล้านถ้าเงินสดก็สี่ล้านต้นๆถ้าเงินผ่อนก็น่าจะสี่ล้านกลางๆลองไปคุยเอาครับ เป็นรถตลาดค่ายหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากในเมืองไทย เรายังรักษาแชมป์อันดับหนึ่งอยู่หลายปีนะครับ แต่ปัจจุบันก็มีคู่แข่งอย่างซานี่มา มาก็ ซานี่แซงทางโค้งเลยครับนะ เพราะว่า น้ำหนักสเปคพอๆกันครับผู้ผีพอกัน นะครับ เครื่องยนต์ญี่ปุ่นเหมือนกัน นะครับ แต่ก็ มันจะมีแฟน แฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี โกเบโก้เขาก็จะชอบนะชอบก็ชอบเป็นชีวิตจิตใจนะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะครับ ก็ เร็วดีครับ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้าฮีโน่นี่ครับ แต่ซานี่นี่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดใช้มิตซู สี่ เอ็ม ห้าสิบ นะครับ วัดเวียงกันได้เลย แต่ช่วงล่างนั้น roller แปดตัวตัวนี้ roller เจ็ดตัวนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับผมชาติเจริญทรัพย์โอเค เอาให้พี่น้องได้ชมกันนะแล้วก็อาจจะให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับธุรกิจรถขุดหรือว่าสเปครถขุดนะครับทุกค่ายนำเอามาให้ชมกัน มันติดแขวพี่น้องเอ้ยมันต้องแซะออกเด้ดินนี่ โอ้ใช้หมดเฮ็ดก็มีการอาจจะมียืนไม่นิ่งเหมือนกันเพราะว่าเร็วเป็นพิเศษครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อย นิยมใช้กัน นะครับ ฝนจะมาแล้วพี่น้องเอ้ยผมขอตัวก่อนครับนี่ มืดมาเลยครับบน บนท้องฟ้า สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck วันนี้ได้ดูเจ้ามาร์คเทนใช้หมวดเฮด จัดเต็มสูบครับ ส่วนราคาคิวนั้นดูกัน <laughs> ไม่แน่ใจครับว่าเท่าไหร่ นะครับ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์เพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สรรหารถขุดทั่วมุมประเทศไทยมาให้ชมกันครับหรือว่ารถ ในโลกเราครับ จัดเต็มสูบ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ